สวัสดีค่ะ อันนี้พบกับช่องเอ่อรถคีบซิ่งไชยาเนาะ แต่ละมื้อเนี่ยเราก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะค่ะว่ารถคีบซิ่งไชยานี่ แต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดงานจั่งใดจั่งใดแหน่เนาะ เอ่อ อันนี้จะเป็นกองอ้อยที่แบบว่าเราตัดเองเนาะค่ะ ถ้าเป็นพนักงานเพิ่นตัด เพิ่นจะตัดแล้วก็มัดแหมค่ะ มัดเป็นมัดเป็นมัดให้ง่ายต่อการที่เราจะนับว่าเพิ่นได้ราคาเท่าใดเท่าใด ได้จักมัดจักมัด แล้วเพิ่นก็จะไชยาเพิ่นก็จะคีบเนาะค่ะ คีบไปใส่รถ รถนี่จะมีคนเรียงเนาะ คนเรียงนี่คือเรียงให้มันแน่นแหมค่ะ ผู้คีบนี่ก็ต้องฝีมือ ผู้เรียงนี่ก็ต้องฝีมือเดะว่าเรียงแบบใด คีบแบบใด หันแบบใด มันจั่งจะบ่เหี่ยบ่ตกในการที่เราขนส่งไปโรงงาน ต้องใช้ เอ่อ ความสามารถนิดหนึ่ง จั่งใดเดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าก็จะมาอธิบายสู่ฟังอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ